สวัสดีครับ วันที่ 1 เมษายน 2563 วันนี้ April Fool Day ครับ วันคนโง่ สวัสดีครับ คนโง่ทุกคน <laughs> วันนี้มีเรื่องตลกอะครับ มีเรื่องตลกที่กรรมาธิการปราบโกงรัฐสภาของท่านเสรีพิสุทธิ์นะครับ มีเรื่องตลก เรื่องตลกนี้มีว่ากรรมาธิการชุดนี้นะครับ จะนำเรื่อง หน้ากากอนามัยนะครับ วันนี้นะ เรื่องตลกเรื่องของคนโง่วันนี้คือกรรมาธิการชุดปราบโกงของท่านเสรีพิสุทธิ์วันนี้ คณะ องค์ประชุมไม่ครบองค์ประชุม เลยทำให้ รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ตีปีกครับ ตีปีกแล้วก็เหาะหนีหายไปไม่เข้าไปชี้แจงว่าหน้ากากอนามัย200 ล้านชิ้นมันหายไปไหน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันแห่งคนโง่ April Fool Day นะครับ จะบอกว่า ช่วงนี้เนี่ยผมใช้ชีวิตเหมือนอยู่ที่ตะวันออกกลางครับกลางวันนอนตื่นมาตอนเย็นๆแล้วก็มาทำนู่นทำนี่แล้วก็อีกทีหนึ่งก็จะนอนเช้านะครับก็ติดนิสัยมั้ง <laughs> เพราะว่าพวกแขกเนี่ยเขาจะนอนกลางวันเนื่องจากอากาศที่ตะวันออกกลางนี่ร้อนมากนะครับ แล้วก็ ประมาณ 4-5 โมงเย็นน่ะทำงานไปจนถึงประมาณ6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งอะไรเนี่ยนะ สถานการณ์โควิดบ้านเราเป็นยังไงครับได้ข่าวว่ามี เสียชีวิตอีกแล้ว นะครับเป็นผู้โดยสารรถไฟใช่ไหมครับ คือ แม่ไม่รู้จะพูดยังไงคนโง่มันมีคน คือจริงๆอ่ะผมบอกเลยนะว่าประยุทธ์น่ะ มันทำได้แค่นี้ คือทหารปกครองประเทศไม่ได้เพราะทหารเนี่ย มันมาจาก อะไรอ่ะ มันเป็นขนมชั้นไง ใช่ไหมก็คือก่อนที่ประยุทธ์จะมา เป็นผบ.ทบ.ประยุทธ์เดินถือกระเป๋าให้ ป๊อกอนุพงศ์ก่อนที่อนุพงศ์จะขึ้นเป็นผบ.ทบ.แล้วก็ออกมาเนี่ยก็ เดินกุมหำตามประวิตรอะไรมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าพวกนี้มันอยู่ตามกันมามันจะไม่มีความสามารถที่จะตัดสินใจหรือคิดวิเคราะห์หรือจะต่อสู้อะไรได้แม้กระทั่งเกมสงครามจริงๆเนี่ยวันนี้นี่ผม คุณบิ๊กกี้มาหรือยังบิ๊กกี้ <laughs> บิ๊กกี้บอกว่าการ ออกไปรบ โดยที่ไม่มีอาวุธ ก็เท่ากับออกไปฆ่าตัวตายซึ่งจริงๆไม่ใช่ จริงๆสถานการณ์ปัจจุบันณตอนนี้ก็คือว่าเรากำลังทำสงครามอยู่กับ เชื้อโรคนะครับแล้วกองทัพที่ดีที่สุดกองทัพที่เป็นแนวหน้าที่จะปะทะกับข้าศึกนั้นก็คือ กองกำลังบุคลากรทางการแพทย์ แพทย์และพยาบาลนั่นแหละและผู้ที่จะมาสั่งการก็ควรที่จะเป็นบุคลากรที่อยู่ในสายงานที่มีความชำนาญ นะครับไม่ใช่ เอาทหารกระป๋องกระแป๋งนะนายพลแก่ๆแล้วก็กะโหลกกะลามา คือ ผมเห็นแกออกมาคือผมไม่ได้ด่าแกนะผมเห็นใจแกนะคือเนื่องจากว่า แกเป็นนายกไขลานอะนะแกเป็นนายทหารนายพลเป็นนายพลที่ไม่เคยรบจริงนะเลยทำให้แกไม่รู้ว่า โลกมันเป็นอย่างไรเพิ่งจะออกมาจากกะลาเพิ่งแม่ แกน่าจะออกมาจากกะลาเพราะว่าแกไม่รู้ว่าชีวิตความเป็นจริงถ้า ไอ้พวกข้าราชการพวกนี้มันเกษียณอายุแล้วมันไม่มีอะไรเนี่ย คือตายครับไม่มีเงินบำนาญอยู่พวกนี้ตาย พวกนี้มัน จะเป็นคล้ายๆอะไรอ่ะพวกปลิงไง คือ ทำมาหากินไม่เป็น เกษียณอายุราชการออกมาแล้วถ้าไม่มีพรรคพวกไม่เกาะกลุ่มกันเป็นไฮยีน่าเป็นหมาล่าเนี่ยพวกนี้มันก็จะอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้น มันก็เลยต้องเกาะกลุ่มกันไงเกาะกลุ่มแล้วก็เกาะกิน นะ กรรมาธิการปราบโกงไม่สามารถที่จะ เรียกจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เข้า ประชุมเข้าชี้แจง ว่าหน้ากากอนามัย200 ล้านชิ้นหายไปไหนแล้วมันก็มาถึงอีหลอบเดิมตรงที่ว่า มันคือวัตถุอะไรนะมันคืออุปกรณ์ที่จะมาใช้ ทำ หน้ากากอนามัยแต่มันไม่ใช่หน้ากากอนามัยที่หายไป200 ล้านชิ้นโอ้แม่เจ้า ไอ้เหี้ยแม่งมาพล็อตเดียวกันหมดเลยนะไอ้รัฐบาลชุดกระป๋องกระแป๋งชุดนี้แม่งไอ้คนนั้นก็บอกว่ามันคือแป้งไอ้นี่ก็บอกว่ามันคืออุปกรณ์ที่จะมาทำหน้ากากอนามัย คือมึงคิดว่าประชาชนในประเทศนี้แม่ง กินหญ้าเหรอ นะ สถานการณ์โควิดประเทศไทยตอนนี้อ่ะหลายๆท่านคงยังไม่นั่นนะผมอัปเดตมานะเผื่อท่านอยากจะทราบนะว่าตอนนี้ ประเทศไทยนี้ผู้ติดเชื้อ 1,771 คนละ 1,771 คน ตายเพิ่มอีก2คนละวันนี้ <laughs> โอ้ยมันไม่น่ากลัวหรอก แต่มันตายได้ทุกวัน <sighs> แล้วก็หน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์ก็ยังไม่มีเหมือนเดิม คือถ้า รัฐบาลมันมีสมองอ่ะ เราก็คงไม่เป็นอย่างเงี้ยก็รับผิดชอบด้วยกันนะประชาชนทุกคนรับผิดชอบด้วยกันข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะคือเมื่อวันที่30ใช่ไหมผมมาคุยให้ฟังแล้วว่ายอดการลงทะเบียน อะไรนะ เราไม่ทิ้งกันอ่ะ ใช่ไหม มันทะลุ20 ล้านไปแล้วใช่ไหมแต่เมื่อ6 โมงเช้าของวันนี้6 โมงเช้าเนี่ย ปรากฏว่ามียอดผู้ลงทะเบียนในโครงการเราไม่ทิ้งกันหรือว่า แจกเงิน 5,000 เนี่ย ทะลุ22 ล้านแล้ว <laughs> ก็ไม่รู้ว่าคืนนี้มันจะผ่านไปเท่าไหร่นะแต่ที่ผมบอกนะว่า ประชากรประเทศไทยเนี่ยประมาณ65 หรือ 70เอาตีกลมๆนะ70 ล้านคน70 ล้านคนเนี่ยอยู่ในวัยแรงงานนะตั้งแต่18ไปจนถึง60เนี่ยอยู่ที่ประมาณ40 ล้านคนนะเราตัดหัวตัดท้ายตัดหัวก็คือว่า60 61ขึ้นนะ แล้วก็ตัดท้ายก็คือ18ลงนะครับ61ขึ้น18ลงเนี่ยก็ประมาณ30 ล้านนะที่เหลือก็คือตรงกลางก็คือชนชั้น แรงงานนี้ก็จะมีประมาณ40 ล้านคน40 ล้านคนนี้แยกนะแยกเป็นประเภทเป็นอาชีพข้าราชการอยู่ประมาณ2 ล้านคนใช่ไหม2 ล้านคนก็แล้วก็มีนู่นนี่นั่นไปแต่จริงๆเนี่ยประมาณการว่ายอดผู้คนที่จะเข้าไปลงทะเบียนในโครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ย ก็น่าจะประมาณ30 ล้านคนนะครับที่จะต้องเข้าไปแย่ง สิทธิ์เหมือนกับไป อะไรอะ ซื้อหวยอ่ะ คือผมสมัครไปก็จริงอ่ะแต่ผมไม่คิดหรอกว่ามันจะได้เพราะว่าผมเชื่อว่าภายใต้ โครงการอันแยบยลเนี้ยมันก็มีแผนชั่วซ่อนอยู่โอ้ยยังไงดีมันมืดเนาะ เดี๋ยวจะย้ายดีไหม มันมืด มันมีแผนการอันแยบยล ซ่อนอยู่ไอ้แผนการเนี้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ สังขยาใบเตย แล้วก็ อะไรเนี่ย ภรรยาก็ทำ เอาว่า อะไรไม่มันไม่เหมือนกักตัว <laughs> แล้วทีนี้ก็ ไอ้ยา ทั่วโลกนะเมื่อเช้านี้ที่ผมลง ตัวเลขของผู้ติดเชื้อทั่วโลกนี้มันอยู่ที่ 857,487 คน นะครับ เมื่อตอน 6:49 น.ตอนเช้า แล้วก็เสียชีวิต 42,107 คน แล้วก็อัปเดตล่าสุดเลยเมื่อตอน 5 โมงนะครับตอน 5 โมงนี้ทั่วโลกนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาเป็น 860,000 นะครับเมื่อเช้านี้ 850,000 แสดงว่ามียอดเพิ่มขึ้นมาอีก 10,000 คนโดยประมาณนะเนี่ย โอ้โห แล้วจะบอกว่า โควิดมันไม่น่ากลัว ได้ไหม ปัญหาคือว่าเราไม่มีอุปกรณ์ในการป้องกันน่ะ ก็เหมือนกับว่า ไปทำสงคราม แล้วไม่มีอาวุธออกไปก็ แล้วจริงๆแล้ว ตอนนี้ไอเชื้อโรคมันกลายพันธุ์ มันพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะอยู่ได้นานขึ้น แล้วก็ เอาชีวิตรอดให้มากยิ่งขึ้น เมื่อ วันนี้เนี่ยไทยรัฐเขาก็ลงข่าวไว้ใช่ไหมว่า ไปไปมามาตอนนี้เนี่ย ไอ้โควิดเนี่ยมันสามารถที่จะ ติดต่อทางอากาศได้ด้วย มันเป็น airborne แล้วมันเป็นโรคติดต่อที่สามารถแพร่ระบาดทางอากาศได้ เฮ้ย ถ้าแพร่ระบาดทางอากาศได้แสดงว่ามันโอ้โห นี่มันไม่ใช่ระยะที่3แล้วนะ การแพร่ระบาดทางอากาศเนี่ยมันเข้าสู่ระยะที่4แล้วนะ จะบอกให้เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาต้องทำไอ้ shield face น่ะ โล่ป้องกันน่ะ แล้วเราจะยังไงเนี่ย คือสถานการณ์ มันจะเลวร้ายลงกว่านี้ เพราะว่าการมาตรการการดูแลการควบ อะไรนะ อาวุธที่จะให้หมอและพยาบาลเนี่ยที่เป็นกองหน้า ทัพหน้าที่จะไปสู้อ่ะมันไม่มี ก็ผมทำคลิปให้ดูแล้วใช่ไหมผบ.ทบ.แม่งแต่งชุดเต็มยศเลย เต็มยศอะไร ชุดป้องกันเชื้อโรคเต็มยศ <laughs> และไอ้รัฐมนตรีอ่ะไอ้หนูผีอ่ะแม่งก็แต่งชุดโอ้โห ขณะที่หมอพยาบาลแม่งเอาอะไรเอาถุงพลาสติกเอาถุงกันฝนน่ะแต่งใส่ถุงมือก็ถุงมือก่อสร้างแบบโอ้โห โอ้แม่เจ้าประเทศนี้แล้วดูไอ้นักการเมืองต่างๆเนี่ยมัน <sighs> เอาเป็นว่าเราจะอยู่ยังไงเราจะทำยังไงกัน คิด พวกเราจะทำยังไงกัน มีใครเสนอไอเดียยังไงบ้างเนี่ย คือ หลังจากประมวลสภาวะไอเหตุการณ์ทั้งหลายที่ผ่านมาเนี่ย คนที่วางแผนเดินเกมให้กับรัฐบาลชุดนี้ให้กับประยุทธ์เนี่ยคิดเอาไว้ว่าการที่เราจะปล่อยให้โควิดมันแพร่ระบาดเพื่อสกัดกั้นการชุมนุมของบรรดานิสิตนักศึกษา แล้วก็จะทำการวางแผนยึดอำนาจนะทำการปฏิวัติซ้อนเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายไม่สงบใช่ไหมไปไปมามา กลับกลายเป็นว่า เอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่ด้วยความที่ คิดตื้นๆว่าไอ้โควิดมันเป็นแค่ไข้หวัดเดี๋ยวเราก็ จัดการที่หลังนะแค่เอาทหารเข้ามาแล้วก็ จับอะไรนะยัดคนไปไว้ที่ไหนที่หนึ่งขังไว้นั่นแหละ เท่านั้นเอง แล้วก็ปล่อยข่าวออกมาบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยภายใต้ control เรียบร้อยสงบ จบ เห็นไหมแต่ไปไปมามามันไม่ใช่อย่างนั้นสิเพราะว่าไอ้เชื้อเนี่ย แทนที่บอกตอนแรกบอกว่าเอ้ยมัน แสดงอาการมันออก ติดเชื้อแล้วมันจะแสดงอาการภายใน5วัน7วันใช่ไหม แต่ตอนนี้ ข้อมูลมันเปลี่ยนไง เพราะว่าสายพันธุ์ คือ เรายังไม่มีความเข้าใจในเรื่องของไอ้สายพันธุ์โคโรนาสายพันธุ์อู่ฮั่นเพียงดีเพียงพอคิดว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับโรคซาร์โรคเมอร์ใช่ไหม และโรคไอเอดส์ใช่ไหมแต่ทีนี้ พอมาถึงวันนี้เนี่ยเพิ่งจะเข้าใจว่าเฮ้ย มันไม่ใช่แล้วอะ ไอไวรัสตัวนี้มันมีความ อะไรมันดื้อยาแล้วมันปรับตัวของมันที่จะต่อสู้ที่จะเอาตัวรอดแล้วก็ สร้างความสูญเสียให้กับ มนุษย์คือมันเป็นไวรัสที่ถูกสร้างมาเพื่อกำจัดมนุษย์โดยเฉพาะแหละ ว่าไปตามตรงนะว่าไปตามตรงเลยมันเอามาเพื่อกำจัดมนุษย์เนื่องจากว่าในโลกนี้เนี่ย มันเป็นระบบประชาธิปไตยใช่ไหมพอเป็นประชาธิปไตยแล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยแหมมันเฮ้ยสิทธิมนุษยชนไอ้นู่นไอ้นี่อะไรนั่นมันโอ้มันไม่ได้ไงเพราะความเป็นประชาธิปไตยมนุษย์ต้องได้รับสิทธิพื้นฐานในการรักษาพยาบาลเท่าเทียมกันมีอะไรนะคือข้อเรียกร้องมันเยอะ เพราะฉะนั้นไอการสร้างสายพันธุ์ของไวรัสเนี่ยขึ้นมาก็เพื่อที่จะลดจำนวนประชากรโลกนะฮะเรามามองดูในแง่ดีของ การแพร่ระบาดที่เกิดขึ้นนะ หลายๆประเทศในโลกที่ มีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นเนี่ยอย่างเช่นอินเดีย อย่างเช่นอิตาลีเนี่ยแล้วก็จีนหรือ เอาง่ายๆจีน นะหลังจากที่แพร่ระบาดปุ๊บมีการหยุดงานมีการปิดโรงงานห้ามคนออกนอก พื้นที่อะไรเนี่ยมันทำให้ โรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆหลายๆแห่งในจีนเนี่ยหยุด กิจการใช่ไหมแล้วมันทำให้อากาศ สภาพอากาศเนี่ยกลับมา ใช่ไหม ไอฝุ่น PM 2.5 ในเมืองจีนก็ลดลงหายไปใช่ไหม แล้วใน อินเดียมันทำให้ บรรดาเต่าทะเลนะเต่าทะเลขึ้นมาวางไข่ ตามชายหาดได้อีกครั้งหนึ่ง นะแล้วประเทศไทยเนี่ยผมที่ไหนนะประเทศไทยอ่ะ ไม่แน่ใจว่าภูเก็ตหรือว่าสัตหีบมันมีนากทะเล ขึ้นมาเล่นพ้นมานอนเล่นบนชายฝั่ง ฮะ และที่ อิตาลีที่เวนิส น้ำแม่น้ำลำธารในคลองอ่ะ มันก็ใสสะอาดขึ้น ใช่ไหมนี่แหละคือสิ่งที่ธรรมชาติเขาพยายาม ตอบโต้การกระทำของมนุษย์ที่ได้ทำลายธรรมชาติจริงๆแล้ว มนุษย์เราเนี่ย เป็นสิ่งมีชีวิตก็คือ ที่เล็กกระจ้อยร่อยในจักรวาลนี้แต่มนุษย์เนี่ยอหังการ หลงตัวเองคิดว่าตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่เหนือกว่า มันเลยทำให้มนุษย์พยายามคิดสร้าง อะไร ที่บางครั้งเนี่ยมันกลายเป็น ภัยต่อตัวเอง แต่ในส่วนลึกของผมผมเชื่อว่าการเกิดวิกฤตการณ์ outbreak ครั้งนี้นะฮะไอ ไวรัสที่แพร่ระบาดครั้งเนี้ยมันก็จะเป็นการ ปรับสภาพปรับสมดุลของธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ย บนโลกใบนี้นะฮะ The Blue Planet ใบนี้เนี่ยมันมีจำนวนประชากรของมนุษยชาติเนี่ยมาก มากที่สุดในบรรดารองจากแมลงก็แล้วกันเพราะว่าแมลงเนี่ยจะมีมากที่สุดในโลกก็จริงแต่ว่าจำขนาดของมันอ่ะจะเล็กกว่าในขณะที่มนุษย์ล่ะเรา มีจำนวนประชากรสูงถึงเท่าไหร่ล่ะ6 ถึง 7 พันล้านคนใช่ไหมแล้วไอ้6 ถึง 7 พันล้านคนนี้มันไม่ต่างกับไอ้ตั๊กแตนปาทังก้าที่ ลงไปที่ไหนลงไปที่ไหนเนี่ยมันก็จะไปกัดกิน แล้วก็ทำลายสถานที่พื้นที่นั้นๆเนี่ยคือมนุษย์เราก็เหมือนกันไปที่ไหนมันก็จะบอกว่าเอ้ยเราจะเอาความเจริญความ ศิวิไลเข้าไปเข้าไป แล้วก็ไปตัดทำลายบุกรุกแผ้วถาง จนท้ายที่สุดใช่ไหม พื้นที่ที่เคยเป็นป่าเคยเป็น ระบบนิเวศวิทยาดั้งเดิมที่มีสิงสาราสัตว์อยู่ก็อยู่ไม่ได้แต่มนุษย์เข้าไปอยู่ แล้วก็บอกว่ามันคือ แดนศิวิไลมันคือเขตพื้นที่พัฒนา <laughs> ท้ายที่สุดการพัฒนามันก็คือการทำลายนี่เอง แต่ทีนี้ วันนี้วันที่1 เมษา April Fool Day ก็คือวันคนโง่ มีอะไรจะบอกรัฐบาลโง่ๆนี้บ้างไหม <laughs> ผมเชื่อว่าหลายๆคนนี่คงมีปัญหาเรื่องการทำมาหากินกันอยู่ เพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาแล้วนะ ผมได้ ทำคลิปหลายคลิปแล้วที่จะเรียกร้องวิงบอนให้ท่านกล้าที่จะออกมา เปิดเผยตัวตนทำคลิปเผยแพร่ทำคลิปขายของนะเพราะว่ายุคนี้มันอยู่ในยุคของการค้าออนไลน์ละ การค้าออนไลน์เป็นทางเดียวอะที่เราสามารถที่จะ สร้างตัวตนหรือว่าสร้างสตอรี่คุณจะทำคลิป ทุกคนมีสมาร์ทโฟนมีมือถือนะทุกคนก็จะใช้มือถือของตัวเองเนี่ยถ่ายทอด ความรู้ถ่ายทอดความคิดคำพูดปรัชญาหรือแม้กระทั่งเรื่องราวเป็นบันทึกไดอารี่เป็นประวัติศาสตร์ของตัวเองลงไปอย่างเงี้ยวันนี้ 1 เมษายน 2563 แม่บ้านได้ทำนี่ อะไรเอ่ย สังขยาใบเตย และนี่ขนมปัง อะไรเนี่ย มันคล้ายๆปลาทั้งโก ก็น่าจะเป็นปลาทั้งโกใช่ไหม เนี่ย แม่บ้านผมอยู่บ้านก็ทำขนมเนี่ย นะ แล้วก็เนี่ยกินกาแฟ คือการทำคลิปเนี่ย คุณทำประมาณ5นาทีถึง7นาที เท่านั้นเอง แล้วก็โพสต์ จะทำอะไร เรื่องที่มันเป็นเรื่องใหม่ เรื่องที่มันสร้างความยิ่งใหญ่ เรื่องที่มัน เฮ้ย ใครเห็นแล้วรู้สึกว่ามัน กระแทกอ่ะ มันดัง นี่ฮะ เรื่องที่มัน โอ้แปลก เนี่ยคุณทำได้ ประมาณ5นาที จะมีเสียงจะมีหน้ามีตาก็ได้ ไม่มีหน้ามีตาก็ได้แต่ว่าถ้าคุณอยากคิดทำขายของไปก็เอามีหน้ามีตาหน่อยเห็นไหม เนี่ยอย่างผมเนี่ย หัวข้อคอนเทนต์ก็เป็นเรื่องของข่าว แล้วก็มาวิเคราะห์ข่าวมาพูดคุยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย รัฐบาล เรา มันมีผู้นำที่ไม่มีความสามารถใช่ไหมเป็นทหารแบบ คือมันทำให้เสื่อมเสียนะ มันทำให้เสื่อมเสียถึงโรงเรียนที่เขา อบรมสั่งสอนมาว่า สร้างบุคลากรที่ โรงเรียนนี้สร้างคนโง่ขึ้นมาปกครองประเทศได้ยังไง นะ ใช่ไหม จริงหรือเปล่า วันนี้วันคนโง่ก็ขอพูดถึงคนโง่ที่บอกว่าไม่ยุ่งการเมืองเนี่ยมันเลยทำให้โดนลงโทษไง พระเจ้าก็เลยส่งคนโง่เข้ามาปกครองนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบการไลฟ์สดแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ